สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 15 มิถุนายน 2565 นะครับสำนักข่าวทาสของรัสเซียได้รายงานข่าวว่านายโจโกวิโดโดประธานาธิบดีของอินโดนีเซียมีแผนที่จะเดินทางไปเยือนกรุงมอสโกประเทศรัสเซียเพื่อพบปะหารือกับทางด้าน นายวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนะครับ ในวันที่ 30 มิถุนายน 2565 เป็นการเยือนครั้งสำคัญมากและก็รัฐบาลรัสเซียนั้นกำลังเตรียมการต้อนรับนี่คือสิ่งที่แหล่งข่าวนั้นเปิดเผยกับทางด้านสำนักข่าวทาสนะครับ อย่างไรก็ตามรายงานดังกล่าวยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับการเดินทางเยือนรัสเซียในครั้งนี้แต่คาดการณ์กันว่า อาจจะเกี่ยวข้องกับการประชุมสุดยอดกลุ่ม G20 หรือว่ากลุ่ม G20 ที่จะจัดขึ้นบนเกาะบาหลีระหว่างวันที่ 15 ถึง 16 พฤศจิกายนนี้ซึ่งทางด้านผู้นำของอินโดนีเซียจะเป็นเจ้าภาพในการประชุมดังกล่าว ทั้งนี้อินโดนีเซียได้เชิญประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน และก็ทางด้านประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนเข้าร่วมการประชุมสุดยอดในครั้งนี้แม้ว่ายูเครนจะไม่ได้เป็นสมาชิกกลุ่ม G20 ก็ตามซึ่งทางด้านประธานาธิบดีของทั้งสองประเทศได้ยืนยันการเข้าร่วมการประชุมดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในขณะเดียวกันประเทศสมาชิกกลุ่ม G20 บางส่วนได้พยายามที่จะคัดค้านไม่ให้รัสเซียนั้นเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้เนื่องจากว่ารัสเซียนั้นได้เปิดปฏิบัติการใช้กำลังทหารในยูเครนเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมา ในขณะที่สื่อของญี่ปุ่นนั้นรายงานข่าวนะครับว่าประเทศสมาชิก G20 ที่เป็นสมาชิกของกลุ่ม G7 ด้วยนั้นได้กำหนดมาตรการการคว่ำบาตรหลายต่อหลายครั้งเพื่อตัดรัสเซียออกจากระบบการเงินโลกรวมถึงอายัดสินทรัพย์ของธนาคารกลางรัสเซียและก็ตัดธนาคารพาณิชย์รายใหญ่ของรัสเซียออกจากเครือข่ายการชำระเงินระหว่างประเทศที่สำคัญหรือที่เรียกกันว่าระบบสวิฟต์นั่นเอง ในทางกลับกันบราซิลจีนอินเดียและแอฟริกาใต้ซึ่งอยู่ในกลุ่มประเทศบริกเช่นเดียวกับรัสเซียนั้นได้สนับสนุนให้รัสเซียเข้าร่วมการประชุม G20 นะครับนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับกรณีที่มีการรายงานข่าวว่าทางด้านโจโกวิโดโดประธานาธิบดีของอินโดนีเซียนั้นจะเดินทางไปเยือนทางด้านรัสเซียนะครับเพื่อไปพบปะหารือกับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียในปลายเดือนนี้แน่นอนครับที่ผ่านมานั้นอินโดนีเซียนั้นก็มีความใกล้ชิดสนิทสนมกับทางด้าน รัสเซียมาพอสมควรโดยเฉพาะทางด้านความมั่นคงด้านการทหารนั้นเนี่ยกองทัพของอินโดนีเซียนั้นเนี่ยครับก็เลือกซื้อเลือกหา อาวุธยุทโธปกรณ์จากทางด้านรัสเซียอยู่เป็นหลักแล้วในก่อนหน้านี้รวมถึงการค้าการขายถ้ากับประเทศในแถบอาเซียนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าอินโดนีเซียเป็นประเทศหนึ่งที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับทางด้านรัสเซีย และก็นี่มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับก็ต้องรอดูว่าในปลายเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยครับการพูดคุยระหว่างสองผู้นำนั้นจะมีประเด็นอะไรที่น่าติดตามเป็นพิเศษหรือไม่นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internews นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศจากทั่วทุกมุมโลกแบบนี้ก็ฝากกด Subscribe ติดตามช่องTHA Internews เอาไว้ด้วยครับ